พวกแล้วเก็บ
เรียน
หลาม
วันนี้นะทุกคนครับเราจะมาเล่นแมปไซมอนพูดอะไรเราก็ต้องทำตามนะทุกคน
เย้ ว่าแต่เราต้องทำตามทุกอย่างเลยเหรอเจ้ากบ
เออใช่นะต้องทำตามทุกอย่างเลยอย่างเช่นแบบไซมอนบอกให้ไปฆ่าฉลามก็ต้องไปนะ
โอ้ย
พวกนายทำทรงผมอะไรกันเนี่ยไม่เข้ากับตัวเองเลยนะ
เออ
โอ้ยพวกไม่ได้ดูหัวตัวเองแล้วมันเข้าหรือเปล่า
ไม่เข้าได้ยังไงเราเจ้ากบเวลาหนาวก็เอามาห่มได้นะเว้ย
อ๋อ
ส่วนเอเลี่ยนนี่นายคิดว่านายแอบเบลเลยไงฮะ
แน่นอนน่ารักปะล่ะฮะ
โอ้โห น่ารักไปขายดาวอังคารมากเนี่ยตอนนี้
ว้าย
และตอนนี้ทุกคนครับเราก็เข้ามาอยู่กันในเกมแล้วนะพวกนายเห็นไซมอนตรงนี้ไหมที่เป็นหัวเหมือนเจ้านูบเนี่ย
โอ้ยนี่คือไซมอนแล้วเนี่ย
คนนี้เลยเป็นคนสั่งการแล้วนะให้ทำนู่นทำนี่ทำนั่นเว้ยแล้วเราก็จะมาแข่งขันกันด้วยดูซิว่าใครเก่งที่สุดในพวกเราสามคนนี้
เอ้ยตอนแรกฉันนึกว่าไซมอนจะหน้าเหมือนลิงซะอีกเจ้ากบ ไม่คิดจะแก้หน่อยอ่ะ
แล้วทำไมต้องเกี่ยวกับลิง
เอออันนี้ทุกคนนะมาเริ่มเลย
เฮ้ยโอ้เริ่มแล้วอ่ะ
รอบที่หนึ่งไซมอนบอกให้ยิงฉันเอา
โอ้
อะแล้วปืนอยู่ไหนอ่ะ
ไม่เห็นมีปืนเลยเอ้ยต้องเป็นเหยียบแน่นอนเลยเจ้ากบ
ต้องเหยียบนะ
อ๋อเหยียบหัวเจ้าไซมอนแบบนี้โอเคแข่งเหยียบเลยทุกคนมามาแข่งกันเลยนี่เหยียบตรงนี้
เนี่ย อ๋อแรงโน้มถ่วงแบบนี้ฉันถนัดมาก
หัวไซมอนหัวไซมอนเปลี่ยนเป็นหัวเอเลี่ยนได้ไหม่
นี่แน
ว้าย
โอ้ผู้ชนะโอ้โหเอเลี่ยนชนะมาทุกคนรอบที่แล้วเตรียมที่จะเลือกคนที่ฉันพูดโอเคได้เลยเขาให้เราเลือกเมย์เนี่ยดูที่สี่คนนี้ใครคือเมย์คนนี้แน่นอนเป็นผู้หญิง
อ้าว
โอ้ยนี่คนนี้
โอ้โอ้
อ้าว
แน่นอน
ไม่ทันเลือกวัว
เลือกวัว
อันนี้คนนี้วัวให้เลือกเอเลี่ยน
ให้เลือกบาจี
เลือกบาจี
นะ
ให้เลือกฉัน
อันนี้คือกลับบ้านไปอ่ะให้เราเข้าบ้านเลย
อ้าว อะไรกระบะเฮ้ย
อ๋อ
แล้วดูชุดฉัน
โอ้โหฉันกลายเป็นลิงนี่เข้าป่าเลย
เราต้องเลือกบ้านที่เข้ากับตัวเราหรือเปล่าแล้วฉันต้องไปอยู่ตรงไหนนี่
อ๋อ
นี่หรออ๋อไปอาบน้ำอ๋อนี่เจ้าหญิงก็ต้องมาอยู่ปราสาทใช่ไหมอ๋อมีคนอยู่แล้วแป๊บนึงเดี๋ยวทางนี้เออปราสาท
โอ้ย
เอเลี่ยนนายชนะอีกแล้วเออและนี่คืออะไรต่อไปผสมค่ะ
ประสานคน
โอเค อ๋อคือเก็บตัวเราเว้ยเก็บไปเรื่อยๆตัวจะใหญ่ขึ้นโอเคมาเลย
อ๋ออย่างนี้อย่างนี้
โอ้ยขอที่หนึ่งสักตาเถอะนะ
เอเลี่ยนน้อยเร็วๆเข้า
รอบนี้ไม่ยอมไม่เล่นชนะมาหลายรอบแล้วโอ้ยจะวิ่งหนี
รวมร่างกับฉันที
เฮ้ย
ทำไมล่ะ
เอ
อ้าว
เฮ้ยโอ้ยฉันกับนายเท่ากันนั่นไอเอเลี่ยน
อ เออแต่เจ้ากบไม่เข้าอะดี
เอออันนี้รอบสุดท้ายเดินเมื่อฉันดูเอาใครเราเดินตอนเขาดูอ่ะ
โอ้ยเฮ้ย
อ๋อนี่หยุด
ไอ้โอ้ย
เฮ้ยมาแปลกว่ะปกติถ้าหันมาเราต้องหยุด
เออ
<laughs> เดินนี่เดินตอนมอง <laughs> โอเคเรียบร้อย
เฮ้
พวกนายผ่านแล้วอ่ะ
ยอ้าว อ้าวทำไมฉันตายตอนจบอ่ะ
เพราะฉันเข้ามาก่อนคนแรกหรือเปล่าโอเคผู้ชนะคือฉันในคะแนนสิบเอ็ดคะแนนนะทุกคนครับ
ไอ้ ปรบมือให้เลย
ที่หนึ่ง
ได้ที่สาม
อ่ะที่หนึ่งสองคนเลยแหละ
เออ
แต่ก่อนหน้านั้นนายอยากรู้ไหมว่ามุกที่ฉันบอกว่าไซมอนนึกว่าลิงมันคืออะไรนะ
โอ้ผ่านไปเถอะฉันไม่รู้
เออคืออะไร
มันคืออะไรสรุป
อ่ะ
นั่นมันไซอิ๋วอะไรแบบเนี้ยเจ้ากบ
ไม่ได้มีความใกล้เคียงเลย
เออไม่เห็นจะใกล้เคียงหาตรงไหนเออตอนนี้มีให้เรารับเหรียญได้ด้วยทุกคนกดรับไปเลยนะครับเหรียญตรงนี้
โอ้รับได้ด้วยอ๋อ
อ๋ออ๋อนี่คือจำนวนด่านทั้งหมดที่มีให้เล่นนะครับ
แล้วเหรียญเอาไปทำอะไรอะเจ้าเกิบอะ
นี่ไงเหรียญเปิดตรงนี้ได้
โอ้
เออใช้หนึ่งร้อยเหรียญเพื่อเปิดกล่องนี้ดูซิได้อะไรนะครับ
เปิดด้วย
นี่แน่เปิดเลย
อ๋อได้เป็นอะไรอ่ะโอ้ได้วลีมา
วลีนี่คือคำพูดอะเจ้ากบของฉันได้ขอบคุณมาเว้ย
โอเครอบหนึ่งเอากระเบื้องมาเกมนี้นะทุกคนเริ่มได้
เฮ้ย อ่าเริ่มเลย
อ๋อ
อ๋อให้เหยียบเป็นหน้าเราให้มากที่สุดนะมากกว่าคนอื่นให้ได้นี่
อ๋อ
เออเหยียบให้หมดเลย
อย่างนี้นี่เอง
เหยียบไปเลย
ว้า
ไซมอนเขาสั่งมาแล้วเราต้องทำตามเขาเออ
อุ้ยโลกถูกหลามปกครอง
โอ้
โอ้โหฉลามชนะ เตรียมกินอะไรที่ฉันพูดนะครับโอ้โหสั่งให้กินด้วยเหรอนี่กินทาโก้
เฮ้ย
ตะโกนไหนเนี่ย
ทาโก้โอ้โหไม่ใช่นี่
โอ้ยโอ้ยกินทาโก้ทาโก้
โอ้ยไม่ใช่อันนี้
เออทาโก้อยู่นี่โอ้โหเดี๋ยวจะมาขวางทำไม
ไอ้จะกินปลาทู
มากินปลา
โอ้เปลี่ยนของกินแล้วปลาหมึกปลาหมึกไหนว่าปลาหมึกปลาหมึก
กินปลาหมึก อ่ะ อ่ะ
เอ้ยแล้วของกินมันเยอะเหลือเกิน
นี่หรอ
เออมันบังอ่ะ
นี่กินปลาไปเลยทุกคนครับเฮ้ย
นี่แน่โอ้ยไม่อยากกินปลาอยากหยุดกินปลาแล้ว
เอ
โอ้ย
อ
เอา
ว้าว
ฉลามชนะอีกแล้ว
เรื่องกินนี่คือต้องแพ้ฉลามแน่นอนกระโดดขึ้นไปบนแขนอ้าว
อ้าว
โอ้ย
อ๋อ
แขนอยู่นี่แขนอยู่นี่
อ๋อ
อ๋อเขาให้โดด
เฮ้ย เฮ้ย
โอ้
หลบ
โอ้ไหลไหลไหล
แขน
ต้องโดดหลบแบบนี้ใช่ไหมไม่ได้เต็มนะ
เออ อาจจะพวกกระจอก
โอ้โหเร็วมากเร็วมากไปนึงโอ้โหเดี๋ยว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 
โอ้ ยจะกอบโอ้ยปิวปิว
นี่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 
โอ้บินบินบิน
โอ้
โอ้ยมันมีคะแนนให้พวกเราเก็บด้วยนะวันนี้ฉันได้ที่หนึ่งสามรอบแล้วนะเนี่ย
โอ้นี่เป็นลาวาเขาให้เราข้ามลาวาทุกคนอันนี้มาเริ่มข้ามได้เลยพวกไหนอึ๊บโดดข้ามเหยียบนี่เลย
อ๋อเนื้อ
เหยียบสเต็ก เหยียบนบ
โอ้ยจะต้องได้ที่หนึ
อ่ะ ฉันข่อที่หนึ่งบ้างฉันยังไม่
ง
ฉันขอบ้างเถอะ
ได้เลย ขอรอบนี้เออเอาแหว่ชนะรอบนี้มาทุกคนฉันนี่
เฮ้ยยา ใช้ได้เนี่ย
มั่นใจได้ยังไงเจ้าก็
เออรอดูก่อน
มั่นใจแน่นอนรอดูชื่อได้เลยเป็นชื่อฉันอย่างแน่นอนนี่ไงเห็นไหม
โอ้
ไปในสปอตไลท์นะครับนี่หรอ
อ๋อนี่นี่สปอตไลท์
โอ้ต้องเต้นต้องเต้น
อ๋อเหยียบสปอตไลท์ไว้หรอโอเค
อาจารย์อ่ะ
แย่เหยียบไปเรื่อย
แย่ วัสซ่า
อ๋อเย่อ่ะ
เย่
โอ้โห
Oh my god
อ๋อเย่อ๋อเย่
สวัสดีโจโจ
Oh my god baby Oh my god baby
เย
This go this go
่
นี่เลย
โอ้ยฉันคือผู้ชนะ
เออหมดแล้วมั้งนี่ไอ้
คะแนนโดยรวมโอ้โหอันดับสาม Oh my god มาทุกคนแล้วก็มาเก็บเหรียญในเหมือนเดิมใช่ไหมนี่เกมที่เราเล่นแล้วโอเค ได้เลยมาโอ้อีโมติคอนใหม่นะครับอีกอันหนึ่งนี้อะไรอีกรอบหนึ่ง
รีบสุ่มก่อนหมดเวลา
ได้อีโมทเหมือนกันนะทุกคนลองมาใส่ดูอ๋อนี่ไงสามารถใช้ตรงนี้ได้นะคะเป็นท่าเต้นท่านุนท่านี
เออทำไมวิ่งเองเนี่ย
อ้อยแล้วต้องเดินทำให้ใส่ลุงยาวเหมือนเกมหนอน
อ๋อ
โอเค
เอ้ยได้เรากินกันเองได้ไหมเนี่ย
ไม่รู้น่าจะไม่ได้นะแค่แข่งเก็บตัวยามอ่ะ
เฮ้ยขอ
งำเอ
ไม่ให้
ฉันข้อ
ยอาหารทั้งหมดต้องเป็นของฉันว่าจ้า
อ๋อหอยกดท่าสองนี่ไงโอ้โหดูท่าชนะ
โอ้
นี่แน่เออ
เออจะไม่ได้
ทำแซนด์วิชที่สูงที่สุดเอ๊ะ
เฮ้ย
อ๋อ
เอาทำไงอ่ะ
โอ้ย
อ่ะ
โอ้ยนายต้องกดให้ได้เลขน้อยอ่ะเจ้ากบ
นายกดไปดิ ไงฉันสูงได้แค่นี้อ่ะ
เอ๊ะประมาณนี้ของเอเลี่ยนสูงสุด
เฮ้ยฉันสูงสุดอ่ะ
หลีกเลี่ยงหัวฉันโอ้ต้องหลบหัวเขามาเขาหัวเขาจะหล่นลงมาเฮ้ย
คือเราต้องหลีกอ่ะ โอ้โอ้
โอ้ ยโอ้ยโดนระเบิด
โอ้ระเบิดได้ไงเนี่ยโอ้ย
เก็บแต้มได้เก็บแต้มได้เก็บแต้มได้
โอ้ยอันตรายกว่าหัวเอเลี่ยนอีกนะเนี่ย
เออหัวใหญ่มากเลยอ่ะอ้าว
ผู้ชนะคือฉลามนะทุกคนครับมีปลา มีวัฟเฟิลมีเนื้อปลาเอ้ยปลาอยู่บนปลา
อ่า
เอ้ย
ให้ยืนบนป่า
ฉันอยู่บนปลาเลยตอนนี้
เราไม่เห็นกันนะ
อ้าวฉันยืนอยู่นอกกรอบอ่ะ
กล้วยแฮมเบอร์เกอร์มะเขือเทศกล้วยอ๋อสตรอเบอรี่ตรงนี้แน่นอน
สตรอเบอรี่
เอ้ยฉันจำได้ตรงนี้แหละเจ้ากบ
เอ
ตรงไหนอ่ะ
อนี่ตรงนี้ตอนแรกมองเป็นมะเขือเทศโอเคสังเกตวัฟเฟิลแฮมเบอร์เกอร์ชีสวัฟเฟิลแฮมเบอร์เกอร์ชีสซูชิฉันจำได้ตรง
อ๋อ โอ้ยากจังเลยอ่ะ ซูชิ
เอ้
นี้
ย
ตรงไหนวะ
โอ้ยนายก็จำสิเอเลี่ยน
เฮ้ยฉันไปยืนชีสอ่ะ
โอ้โหย ในหัวโตแต่ความจำสั้นนะเนี่ย
โอเค ก็เหลือแค่หัว
กองหัวฉันอ๋อต้องเหยียบหัวเขาไปเรื่อยๆหรอ
โอ้ ย
ใช่ไหมอ๋อโดดเหยียบโดดเหยียบ
โอ้โห
อ่ะเหยียบไปเรื่อยๆ
เอ๊ะ ให้สูงที่สุด
โอ้ยมีหัวสองชั้นด้วยอ่ะนี่เนี่ยเออ
นี่ เออเหยียบเลยนี่เป็นไงขอเสียงขอเอานี่
เฮ้ยขอขอ
ขอนี่เออลูกกอบไอ้
อ้า
ผู้ชนะคือฉัน
เออนิดเดียวเอง อ่า
อ้าว
โอ้ยนี่หมุนเลย
แต่คะแนนรวมฉลามก็ที่หนึ่ง
ฉลามหมุนน่ะ
เออมาส่งของเลยพอเรามีเงินนะครับดูซิได้เลยมา
อาเจี๊ยบอ่ะ
เอออะไรวะนี่อ๋อเป็นวลีนะครับยิปปี้นะครับคำนี้แล้วตรงนี้ก็จะมีเป็นอ๋อให้เราสามารถซื้อได้เลยว่าใช้เงินซื้อเลยตรงนี้แล้วไว้ค่าสีม่วงนี่มันคือมาจากไหนอ่ะ
รีเบิร์ดมีหรือเปล่าอ่ะเจ้ากบ
เออไม่รู้อาจจะต้องเติมหรือเปล่าโอเคช่างมันก่อนเรามาเล่นอย่างเดียววันนี้ไม่เติมนะ คัดลอกย้ายของฉันอ๋อทำท่าตามเขา
อ๋อ
อ๋อทำท่าตามอ่ะ
นี่เขาทำท่านี้เขาทำท่านี้ เออ
อาเจี๊ยบ
เอ้ยท่านี้ไงแม่ อ่ะท่าเดิมไม่ใช่เหรอ
อ่า
เอ้ยจ้า
อ๋อต้องกดกดต่อกันกดต่อกันเขาทำกลางก่อนแล้วค่อยนี้ไอ้ไอ้ฉลามผิด
อันนี้
ฉันลืมเด้อ
ฉลามได้พลาด
กลางนอนแล้วก็โอ้โหโอเค
อันไหนวะเนี่ย
กลางแล้วก็นอนแล้วก็นี่โอเคถูกไหม
อ่า
ถูกไหมเนี่ย
นอน
<laughs>
ฉันถูกโอ้โหชนะ
โอ้ยฉันได้ที่สองอ่ะ
นี่
ฉันได้ที่โหลเลย
ทุบฉันเลยอ่าก็คือกระโดดเหยียบอ่ะ อะไรอ่ะอ๋อ
ไปโอ้
อ๋อต้องกดไปแล้วก็เลงเจ้ากบ
อ๋อ ให้เล็งแล้วก็ไปอ่ะ
โอเคเหมือนเราเป็นนี่นะลูกกลับอะไรแบบเนี้ยนี่
นี่แน
โอ่เค
ชนได้มากที่สุดอ่ะ
นี่เลยอ้าว
มาละ อ้าวชนะทุกคน
เออคะแนนเท่ากันเหรอนี่รอบที่สามนะทุกคนครับเตรียมพร้อมให้ทำอะไรครับเนี่ยนับจำนวนค้อนเอ้ย
จำนวนคอนโอเค
สามสี่ห้าหกเจ็ดโอเคเจ็ด
เอ้ยแล้วนายพูดทำไมเนี่ย
เออ
เออว่ะโอเคหนังสือตามนี้ถูกตั้ง
อ่าที่สอ
ดินสอ
เอ้ยนี่เลย
หก เอ้ยบอกทำไมไหมนี่ผู้ชนะโหเอเลี่ยนไนออน
ฉันเพิ่งจะเรียนรู้อ่ะโอ้โห
รวบรวมชิ้นส่วนร่างกายของฉันนะทุกคนโอ้ยรวบรวมร่างกายเขา
เอาหัวฉันมาก่อนเลยฉันเห็นหัวของฉัน
นี่
นี่ตัวฉันนี่ดูง่ายมากสีฟ้าๆก่อนใครเลย
เอออันนี้คือ
อ้าวแล้วทำไมฉันเก็บชุดฉันไม่ได้อ่ะ
เขาให้รวบรวมตัวไซมอนไม่ใช่ตัวพวกเรา
อ๋อ
อ๋อ
โอ้ยฉันได้ครบแล้วอ่ะ
แต่ชั้นที่หนึ่งว่าโทษทีทำไมตาเป็นงี้นี่
<laughs>
ลาบสุดท้ายของรอบนี้หาลูกหินของฉันโอ้เดินหาเหรอ
โอ้ นี่หัวฉันเนี่ย
โอ้ยมืด เอ๊ะเก็บเลย
เอ้ย
ว้า
โอ้ยมันมีลูกหินให้เราเก็บอ่ะ
มาปิวได้ไง
ใช่ลูกหินตามเขาวงกตตรงนี้
เนี่ยเนี่ย
โอ้ผู้ชนะคือฉลามนะทุกคนมาดูคะแนนรวมว่าใครจะเป็นฝ่ายชนะนะมาดูกันเลยตามนี้เลยฮะ
เออได้ที่สองเองแล้วเนี่ย
ที่สามอีกแล้ว
ตอนนี้เราเข้ามาอยู่ในเซิร์ฟ public แล้วทุกคนครับโอเคมาดูซิว่าพวกเรานี่จะเก่งไหมนะพอที่จะแข่งคนอื่นได้ไหมต้องมาดูกันเลย
มาแสดงความสามารถของพวกเราให้เต็มที่เลยนะเว้ย
เอ
เออเต็มตัว
อสู้ๆเลยพวกเรา
มาทุกคนอ๋อกระโดดเหยียบหัวรอบแรกมานี่เรา
มาเหยียบเลย
เหยียบหัวบนพระจันทร์เหยียบหัวไซมอน
อย่า ว่าจ้า
แรงโน้มถ่วง
เออนึกว่าเป็นหัวเอ่เลี่ยนแล้วก็เหยียบไปแอะ
นี่แน เอออย่างน้อยฉัน
แรงโน้มถ่วงโลก
นี่
ก็ชนะพวกนายโว้ย
ฉัน
นี่แข่งกับคนอื่นด้วยนะต้องโชว์ฝีมือศักยภาพของเราให้ได้มากที่สุด
ว้าจ้า
เนี่ย
อ๋อผู้ชนะโอ้โหมีฉลามว่ะ
โอ้ ฉลามไปด้วย
หมุนหมุนหมุน
รอบที่สองโอ้หาบ้านนะครับดูก่อนว่าตัวละครเป็นตัวอะไรแล้วไปตามบ้านเลยลิง
มา
โอ้ยฉันเป็นคนเซอร์เซอร์ไม่รู้อยู่ไหนอ่ะ
เอออยู่ไหนก็อยู่ไปเลยอันนี้คุกอยู่คุกอยู่คุก
อ๋อ เข้าห้องน้ำนี่เอง
เดินนี่เลยโอเค
โอ้ยหลบหน่อยเด้
เจ้าหญิงอยู่ปราสาทไปเลยแอบสวยงามปราสาทอีกหลังหนึ่ง
เจ้าหญิงเจ้าหญิงเจ้าหญิง
นี่ผู้ชนะคือโอ้โหคนอื่นมา
อ้อฮอ
โอ้ยชิ้นส่วนร่างกายของตัวเองสินะเนี่ย
ใช่ของตัวเองเลยนี่นี่สีเขียวเด่นๆเอ๊ะ
เออ ขาหินของฉันอยู่ไหนเนี่ย
นี่เติบหมวกขาเหลือแขนเหลือแขนแขนฉัน
ขาอยู่ไหนขา
แขนฉันนะ
เอ้ยฉัน
อ๋อเจอ
นี่นี่
หาหัว
แล้วเจอแล้วเจอ
นี่
ตัวเองไม่เจอ
แล้วเจอแล้วเจอแล้วนี่นี่นี่
เอ้ยข้างหนึ่งข้างหนึ่ง
เออ
อีกข้างหนึ่งอยู่ที่ไหน
ครบแล้ว
โอ้ ยไม่ทันมาทุกคนอะไรรอบที่สี่อะไรไงหาลูกหินของฉันอ๋อ
ทางลูกหิน
อ๋อ
ตอนมืด
โอเค
เต็บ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 
นี่เน่
หินเลย
เก็บเลย
มีหลายคนเนี่ยแสดงว่าคะแนนจะได้น้อยมากเลยสินะเนี่ย
ใช่เพราะมันแชร์กันนะ
โอ้แต่ตอนนี้เจอสองลูกอ่ะ
ไม่เจอเพิ่มเลย
เออไม่เจอแล้วอ่ะ
เออไม่มีเพิ่มเลย
เอาชนะ
มารอบนี้คือเดินเมื่อเขาดูนะห้ามหยุดเด็ดขาด
โอเค
อ้าวนี่เดินโอ้มาสับสนน่ะ
ว้า
เฮ้ยชนะโว้ยเอา
อ้าวเดินโอเคผู้ชนะคือเอเลี่ยนนะฮะ
เฮ้ ย
คะแนนรวม
นี่ไง
โอ้ไม่นะทำไมไม่มีฉันอยู่ในนั้นโอ้แท่นมันน้อยไปเปล่าเอาสักสิบแท่นได้ไหมให้ยืนนี่อะไรลองสุ่มนี่เดินทุกคนครับในเวลานี้ คือตอนเล่นเขาไม่มีเวลาให้เราได้พักเลยนะมีแค่ตอนนี้เลยเรามาดูการแข่งสุดท้ายไหมต่อไปอันสุดท้ายเลยไหม
ได้บลี
ได้เลยจ้าเกิบ
เออครั้งนี้จะตัดสินแล้วอ่ะ
มาข้ามลาวาได้เลยพวกนาย
นะรอข้ามลาวา
โอ้ยถึงรอบนี้จะเป็นรอบตัดสินแต่ต้องชนะให้ได้นะโว้ย
เอ้ยเพราะมันตัดสินเนี่ยแหละถึงต้องชนะให้ได้ว้าย
เออ ไอ้ลวงอ่ะ
ลั่นโอ้โหตัวแดง
สิบคะแนน
นี่
โอ้ย
นี่โอ้โหยังโดนอีกเหรอ
โอ้ยข้ามเลยได้ไหมเนี่ย
โอ้ย
โอ้ยโดนอีกไง
ว้าไม่ทัน
เอ้ยทำไมกากกัน
อ้าว
นะ
จังเลย
โอ้ยอะไรดีเต็มเลย
อะไรหยุดโคนของฉันคืออะไรไงอ๋อทำให้ตัวคนเราหายไปเหรอโอเค
เออ
แล้วทำไงอ่ะ
โอเค ก็เดินชนสาวเดินชนน้ำแข็งนี่
ไม่เห็นอ๋อ ไอ้
นี่ฉันเดินหมดแล้วโคนฉันไม่มีแล้ว
ไม่มีแล้วเหมือนกัน
เนี่ย ใช่ฉันก็ไม่มีแล้วอ่ะ
โอ้โหที่หนึ่งคือกาแล็กซี่ที่สองน่าจะเป็นฉันนะ
เห็นเพื่อนเอเลี่ยนเปล่าทางด้านขวา
ไหนวะอ๋อนี่ <laughs> หัวฟ้า
เฮ้ย
อ้าวไม่ได้ดูท่าเขาเลยเนี่ย
ไอ้ลืมดูเลย
โอ้ชวนฉันคุยไม่ได้ดูท่าเลย
ใช่ไหมเนี่ยอ๋อใช่อยู่
โอเคนอน
นอนกลาง
เออนอนกลางนี่เลยนอนกลางไม่นอนริม
เออ แล้วทำไมมีคนไปยืนอยู่ตรงนู้นด้วยอ่ะ
เงินนะดี
นายอย่าเพิ่งเข้าเกมมานะคนนั้นนะฉันว่าโอ้แล้วเดิมดูท่าเนี่ย
อ่า อ่า
เอ๊ะ
อย่างนี้หรอ
มัวๆไปเลย
ว่าจ้า
ใช่ไหมเนี่ย
<laughs> มีท่า
<laughs> ไม่ทำท่าอะไรจะกบ
โอ้ยคอยเรามองตาเขา
โอ้ย
โอเค มองตา
เฮ้ย
โอ้มองอย่างยากเลยอ่ะ
มองไปเรื่อยๆมีอย่ามองตาได้ไหมถ้าเธอไม่เค มองไปเรื่อย
ไม่มองได้แค่ตาลูกตาเดียวอ่ะ
เออมองได้ลูกเดียวแล้วตอนนี้
เฮ้ยอย่าเข้ามาใกล้เซ่
โอ้ย ผู้ชนะโอ้ยฉันกับเอเลี่ยนเนี่ยตาดีเป็นไงล่ะยูฮู
เฮ้ย แต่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 
แปด
เย่
รอบสุดท้ายของรอบนี้
โอ้แซนด์วิชอ่ะ
อ๋อ ทำเซนวิได้สูงโหเดอ
อ๋อดูคนนี้ดิ
คนกาแล็กซี่ได้เยอะสุดไง
โอ้ยจะได้อันดับสองเองอ่ะ
ว้าเก่งจังเลยอ่ะ
มาดูคะแนนรวมนะครับอ๋อไอ้มีชั้นยืนด้วย
เฮ้ยแต่ก็มีสาวกับฉันน่ะ
ไอ้ส่วนฉันได้ที่หนึ่งเว้ย
เอาไปมาทุกคนครับก็คลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วกันนะถือว่าสนุกมากเลยนะเกมเนี่ยนะ
และก็สำหรับใครนะครับที่อยากปลูกต้นไม้และก็อยากได้อีโมจิกบเลี่ยนหลามสุดหล่อเท่ ก็สามารถหาได้โดยการสมัครสมาชิกเลยเพียงสามสิบห้าบาทเท่านั้น
พวกนายชอบด่านไหนสุดอ่ะ
เอ้โหมีเยอะมากนะคิดไม่ทันเลยเลี่ยน
โอ้ยคิดยากเลยอะเนี่ย
อ่าฉันชอบท่าไอ้ที่มันให้ก๊อปปี้ท่า
เออฉันก็ชอบอันนั้น
ฉันก็ชอบเหมือนกัน
เยี่ยสุดๆ